สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว การใช้งานนะครับ แอร์ตู้ขนาดเล็ก 2400 BTU นะครับ ใช้มา 3 ปี 4 ปีเนาะ อันนี้จากประสบการณ์ของแอดเองนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า แอร์ตัวนี้นะ มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ สำหรับแอร์ตัวนี้นะ แอดใช้งานมาประมาณเกือบ 3-4 ปีแล้วแหละนะครับ ทีเนี้ย ไอแอร์ตัวเนี้ยข้อดีของเขาก็คือ1นะครับเล็กพกพาง่ายนะย้ายง่ายนะครับ2นะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็แอดสั่งมาจาก ออนไลน์นะ แล้วก็เอามาลองใช้ดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ข้อดีก็คงก็ดีกว่าพัดลมนิดนึงนะครับ ดีกว่าพัดลมไอน้ำนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยก็ได้แอร์ตัวนี้มาใช้แล้วนะครับ สำหรับพัดลมไอน้ำเนี่ย แอดก็ไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้จริงเนาะร้อนนะครับ เวลาใส่น้ำแข็งไปวันหนึ่งคืนหนึ่งใส่ 30-40 บาทก็เอาไม่อยู่เนาะ แอดก็เลยซื้อไอตัวนี้มานะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยมันร้อนมาก และแอดเนี่ยไปเช่าห้องอยู่เนาะห้องมันก็ เป็นห้อง ปูนนะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยเป็นห้องที่ร้อนมากนะครับ ร้อนมาก ถ้าจะนอนสองคนนะสองคนเนี่ย ถือว่า ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าเราจะแอดจะใช้เต็นท์นะครับ เต็นท์มาเจาะรูแล้วก็ เปิดแอร์เข้าไปนะครับ มันก็ เย็นน้อยนะครับ เย็นน้อยแล้วก็ ลมก็เบานะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวที่แอดใช้อยู่นะ ลมเบานะ ไม่สามารถปรับความแรงของลมได้ ต่อมานะครับ แล้วก็ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาปรับปรุงหรือยังนะ ก็คือเขาจะมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จ โทรศัพท์ด้วยนะครับ อันนี้ใช้มาอาทิตย์หนึ่ง ระบบUSB ที่ชาร์จก็เสียนะครับ ใช้ไม่ได้ แต่อันนี้ก็เป็น ส่วนย่อยนะครับ ประเด็นหลักก็คือตอนนี้เพราะว่ามันเล็กมากนะครับ เล็กแล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถที่จะไปหาซื้อ มุ้งเต็นท์ มาใส่ได้เนื่องจากแอดเคยลองแล้วนะครับ ขณะที่มีตามท้องตลาดต่างๆเนี่ยแอดก็ซื้อมาลองแล้วก็ ความเย็นไม่ถึงนะครับ 2 พวกมุ้งเต็นท์พวกนี้มันจะบางนะบางมากบางมากทำให้ ความร้อนจากภายนอกเนี่ยเขาแผ่เข้ามาข้างในก็คือ แอร์นั้นจะทำงานตลอดแล้วก็ความเย็นไม่ถึงนะครับ ความเย็นไม่ถึง เมื่อความเย็นเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ทำให้แอร์ทำงานตลอดไม่มีการตัดนะครับ การที่แอร์ทำงานตลอดหนึ่งก็คือทำให้แอร์เรา เสื่อมเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกพัดลมหรือว่าคอมเพรสเซอร์นะ บางทีเนี่ยแอร์ทำงานทั้งคืนโดยไม่ตัดนะครับ 7-8 ชั่วโมง นะอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ2ค่าไฟนะครับ ค่าไฟก็ถือว่าแรงเอาการอยู่ พอแอดอยู่นี่ก็ เดือนหนึ่งก็ เป็นพันนะครับ ค่าไฟซึ่งเปรียบเทียบกับแอร์ปกติแล้วมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ในหลักการใช้ไฟนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้พิจารณาดูนะ ที่สำคัญนะตัวนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย
Does it actually work?
มันจะ ความเย็นมันไม่ถึงจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อ เต็นท์มาใส่เราก็ต้องหาผ้ามาคลุม หาอะไรมาคลุมเต็นท์ให้มันแบบหนาๆนะครับ ให้อากาศความร้อนภายนอกเนี่ย ไม่แผ่เข้ามานะ หรือว่าจะเป็น เต็นท์ต่างๆ ไซส์ก็ไม่มีนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่เนาะ ไซส์ใหญ่ก็ความเย็นไม่พอนะครับ อันนี้พูดกันตรงๆนะ นอนได้คนหนึ่งนะครับ ใช้เต็นท์แบบเล็กๆ นอนคนเดียวเนี่ย แอดว่าโอเคนะ ใช้ได้นะ แต่ถ้านอน2คนนะครับ ใช้เต็นท์สำหรับ2คนเนี่ยแอดว่าความเย็นก็ยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะต้องหาอะไรมาคลุมเต็นท์อีกมากมายนะครับ อันนี้
We get two pieces.
ถามว่าคุ้มไหม สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ก็ดีกว่าที่เราไปซื้อ
Nothing in the back.
แอร์ไอน้ำนะครับ เพราะตัวนั้นมันแบบใช้ไม่ได้เลยนะ ราคาก็ใกล้เคียงกับแอร์ไอน้ำนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีกว่านิดนึงนะ สำหรับคนหนึ่งนะครับใช้เต็นท์ที่เป็นแบบประมาณคนหนึ่งเนี่ย แอดก็แนะนำนะ ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้า2คนนะครับ2คนนี่ก็อาจจะเย็นช้าเย็นน้อยหน่อย แต่ก็ต้องเอาอะไรมาคุมเต็นท์นะครับ แต่ถ้าเป็นมุ้งเต็นท์โดยตลาดโดยทั่วไปเนี่ย ความเย็นไม่ถึงครับ ก็ต้องหาอะไรมาคลุมเหมือนกันทำให้แอร์เราทำงานหนักเปลืองไฟนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เหมาะที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นภาพที่แอดเอามาให้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งหรือว่าการ
Pretty cool.
ล้างแอร์นะครับ อาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับ
But then we
แนะนำนะครับถ้ามีตังค์
wait there.
เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับเพิ่มตังค์สักพันสองพันซื้อแบบ เคลื่อนที่แบบตั้งตัวใหญ่ 6,000 BTU ขึ้นไปจะดีกว่านะครับ
We open it.
โอเคครับสำหรับวันนี้นะสาระเร็ว channel ก็แชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
We got the dots in the
ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ สำหรับวันนี้สาระเร็ว channel ไปแล้วครับ
Crossbow.
สวัสดีทุกท่าน